สวัสดีครับ ชาวปีขาลครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูดวงของชาวปีขาล ดวงความรัก ในปี 2564 กันครับ โดยไพ่กองเดิมนะครับ ให้พี่เงินมาช่วยกำกับไพ่นะครับ กุมาโลมาไมจิตังเยมะกุมาโลมาไมจิตังเยมะกุมาโลมาไมจิตังเยมะ ขอให้คำทำนายดวงนี้เกิดความแม่นยำไม่สุดผิดพลาดที่น้อยที่สุด มาดูกันครับ เราจะเปิดไพ่ทั้งหมด 12 ใบนะครับ แต่ละไพ่ เท่ากับแต่ละเดือนครับ มาดูกันครับ ดวงความรักของชาวปีขาล ในปี 2564 จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ ใบแรกเท่ากับต้นเดือนนะครับ เดือนมกราใบที่2ก็กุมภา ใบที่3ก็มีนาครับ ใบที่4เมษายนนะครับ เท่ากับต้นเดือนนะครับ ใบที่5มิถุนายนนะครับ กรกฎาสิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา นี่ครับงงแล้วครับ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลานะครับ พฤศจิกาธันวา นี่ครับดวงความรักของชาว ปีขาลนะครับ ในปี 2564 จะเป็นยังไงมาดูกันครับ ดวงความรักนะครับ ความรัก แช่มชื่นมีความสุขตั้งแต่ต้นปีเลยครับ ชาวปีขาลมีความสุขมากครับทางด้านความรัก นะครับ แต่การเงิน พ่อหมอดูไปแล้วนะครับ ลองไปดูอีกคลิปหนึ่งดูนะครับ ดวงความรักของท่าน เดือนมกราต้นปีนะครับท่านจะมีความสุขแช่มชื่น กับคู่รักของคุณครับ ดูจากไพ่ใบแรกครับ นี่ครับ ต้นปีมีความสุขแช่มชื่นรักใคร่กลมเกลียว รักกันมากครับเดือนมกราคมนี้ คุณจะรักกันเป็นพิเศษ ในปี 2564 ดวงความรักของคุณ ดีมากๆครับ ทำอะไรจะประสบความสำเร็จทางด้านความรัก คิดไปในทางเดียวกัน มองอะไรมองตรงกันหมดเลยช่วงนี้ความรักสดชื่นเหมือน puppy love เลยครับ ดูดีไปหมดเลยช่วงนี้เดือนมกรา ทำอะไรจะตามใจกัน โอ้โห ชีวิตความรักช่างมีความสุขอะไรขนาดนี้ ช่างมีความสุขจริงๆครับ แฟนคุณจะเอาอกเอาใจคุณ เขาและคุณจะรักกันมาก ตามใจทุกอย่าง และเห็นที่มือไหมครับมีความสุข การเงินก็ดีครับ ช่วงนี้มีเงินมีทองสามารถไปท่องเที่ยวได้ ความรักของคุณจะมองทางด้านเดียวกัน มุ่งหน้า ไปหาความรัก เจอแต่สิ่งดีให้กันและกัน ช่วงนี้มีอะไรดีๆเข้ามาแน่นอนครับในเดือนมกรา นะครับแนะนำ ให้ท่านไปไหว้พระนะครับหรือว่าไปท่องเที่ยว นี่ครับพาแฟนไปท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวเขาใหญ่เที่ยวป่าเที่ยวเขานี่ครับพอภาพมันบ่งบอกมาว่าเดือนมกราคมนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปรับพลังแห่งความสุข นะครับ ที่ป่าที่เขาไปเที่ยวรีสอร์ทกันมีความสุขแช่มชื่นเลยครับช่วงนี้คุณจะได้ไปฮันนีมูนแน่นอนครับ ในเดือนมกรามีเกณฑ์ที่จะได้ฮันนีมูน นะครับแต่ไพ่ใบที่2พ่อหมอจะดูเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนครับ เรื่องเพื่อน ของชาวปีขาลนะครับในปี 2564 ดีมากครับเพื่อนจะช่วยจัดแจง ถ้าเรื่องติดเรื่องงานสิ่งใดนะครับ เพื่อนจะคอยช่วยเหลือ ไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune เพื่อนจะคอยช่วยเหลือครับ ช่วยเหลือทางด้านที่ดี คุณจะหนีเที่ยวกับแฟน ไปฮันนีมูน เพื่อนก็จะช่วยจัดแจง ให้การงานคุณราบรื่น ไม่มีอุปสรรค งานที่ติดค้างไว้เขาจะช่วยแอบทำให้ หรือช่วยลอกการบ้านให้นั่นเองครับ ช่างมีความสุขจริงๆเลยนะครับชาวปีขาล ในปี 2564 เดือนกุมภานี้ เพื่อนจะคอยช่วยเหลือคอยปกปักคุ้มครองให้ท่านพบกับความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง มีเพื่อนที่ดีคนรักก็ดีแหมแช่มชื่นมีความสุขในปี 2564 นะครับแต่ในเดือนมีนานะครับ ให้ระวังไว้ คุณจะ ไม่รู้จะหักห้ามใจตัวเองได้หรือเปล่า เพราะว่า จะมีหนุ่มหล่อให้เข้ามาเลือกมากมายเห็นไหมครับ คุณเป็นสาวสวย หรือว่าท่านชายนะครับ มีจิตใจเป็นหญิง จะมีหนุ่มหล่อเข้ามาให้เลือกมากมายเลยครับ นะครับมีจิตใจเด็ดเดี่ยวเหมือนหญิงเลยนะครับถ้าท่านชาย แต่ว่าท่านหญิงจะมีหนุ่มหล่อเข้ามาให้เลือกมากมาย และท่านเป็นท่านหญิงท่านชายนะครับจะเป็นหญิงที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยว นะครับท่านชายจะมีจิตใจเหมือนหญิงที่เด็ดเดี่ยว นะครับ มีคนเข้ามาเลือกให้มากมายแต่ว่าท่านจะไม่เลือกครับ นะครับแต่ไม่รู้ ท่านจะหักห้ามใจได้หรือเปล่าเพราะว่าแต่ละคน ทั้งหล่อทั้งสวยทั้งดูดีทั้งมีตำแหน่งมียศ ดูดีจังเลยครับ นะครับท่านที่เป็นนักศึกษาอยู่จะมีสาวๆเข้ามาให้เลือกมากมาย สิ่งดีๆจะเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้ นะครับหักห้ามใจให้ได้ สำหรับท่านที่มีคู่รักอยู่แล้ว ท่านที่มีคู่รักอยู่แล้วท่านต้องหักห้ามใจให้ได้นะครับ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกกระปี้กระเป๋า นะครับในเดือนที่4ในเดือนเมษายนนะครับท่านจะรู้สึกกระปี้กระเป๋าอยากทำแต่หน้าคนนี้ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าเลยครับแต่ว่าท่านคุณจะประสบความสำเร็จ นะครับ ลักษณะท่าทางของคุณ จะดูเหมือนประสบความสำเร็จนะครับ ดูเหมือนนะครับเพราะว่าคุณจะรู้สึกกระปี้กระเป๋าในเดือนเมษายนนี้ เดือนเมษายนนะครับพ่อหมอขอโทษนะครับ เดือนเมษายน คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านความรักแฟนคุณ นี่ครับชีวิตรักดีไปหมดเลยเห็นไหมครับทั้งต้นเดือนกลางเดือนท้ายเดือนชีวิตรักดีไปหมดเลยแต่ว่าในเดือนที่4ท่านจะรู้สึกกระปี้กระเป๋ากับความรักกับคู่รักของคุณมากครับ คู่รักจะทำให้คุณมีความสุขมากๆรู้สึกว่าถึงขั้นอยากแต่งงานกันเลยนะครับในเดือน4นี้ แช่มชื่นมีความสุขเพราะว่าต้นเดือนคุณได้ไปฮันนีมูนแต่ว่ามีคนรัก มี ผู้หญิงเข้ามามากมายหนุ่มเข้ามามากมายให้คุณเลือกมีทางเลือกเข้ามามากมายแต่ว่าคุณจะไม่เลือก นี่ครับทำให้คุณคู่รักของคุณรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าว่าคนนี้ใช่แล้ว สำหรับเราไม่เจ้าชู้ด้วย ชาวปีขาลช่างมีความสุขอะไรอย่างนี้ครับแล้วคุณจะได้มีเกณฑ์เข้าไป แนะนำตัวให้รู้จักกับคนในครอบครัวของฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะครับ คุณจะได้เข้าไปแนะนำตัวให้รู้จักพ่อแม่ของเขารู้จักลูกถ้าเขามีลูกอยู่แล้วนะครับเป็นแม่ม่าย ท่านจะได้รู้จักลูกพ่อหมอก็คาดเดาเหตุการณ์นะครับแต่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับท่าน ท่านจะได้เข้าไปรู้จักคนในครอบครัวของเขาทำให้ท่านรู้สึกว่าไม่เปล่าเปลี่ยวมีคนรักเข้ามาเสริมในชีวิตเรามันช่างมีความสุขอะไรขนาดนี้ โอ้โหชาวปีขาลช่างมีความสุขอะไรขนาดนี้ครับ แล้วมีจิตใจที่แน่วแน่มากเหมือนพญาครุฑเลยครับ ช่วงนี้ความรักช่างมีความสุขทั้งปีเลยเอาง่ายๆนะครับ ทั้งปีชาวปีขาลจะมีความสุขปี 2564 ชาวปีขาลช่างมีความสุขอะไรขนาดนี้ในด้านความรัก คนจะเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับท่านใดบอกว่าพ่อหมอไม่แม่นเลย พ่อหมอไม่แม่นเลยครับพ่อหมอไม่แม่นเลยค่ะทำไมถึงไม่แม่นครับเพราะว่าท่าน ความรักของท่านในปีก่อนหน้านั้นท่านโดนมาเยอะใช่ไหมครับต้องพักฟื้นหัวใจใช่ไหมครับแต่ในปี 2564 พ่อหมอมั่นใจมากนะครับไพ่มันออกมาแบบนี้ ท่านจะมีความสุขแช่มชื่นและมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว นะครับโดนอะไรมาเยอะผ่านอะไรมาเยอะนะครับความรักของคุณจะมั่นคงมากกว่าเดิม ไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ นะครับมาดูครับเดือนที่7เดือนที่7นะครับเดือนกรกฎาคม นะครับทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลย โอ้โห เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ท่านจะตกใจกับความรักของคุณเลยว่าทำไมสัมพันธ์ความรักของคุณมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว งงมากๆเลยทำไมในปีนี้มันถึงเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีท่านจะงงงกับชีวิตตนเองว่าทำไมชีวิตไม่เคยเกิดมาเป็น ที่เจอกับความรักที่เป็นสีชมพู ทำไมต้องเจอกับชีวิตตนเองมันเพิ่งเจอครั้งแรกในชีวิตเนี่ย ทำไมเพิ่งเจอล่ะครับ เจอปุ๊บช่างมีความสุขอะไรขนาดนี้ ความรักมีความสุขแช่มชื่นนะครับท่านไม่เชื่อหรอครับว่าความรักของคุณในปีนี้จะเป็นแบบนี้พ่อหมอก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าไพ่ออกมาอย่างนี้เลยครับชาวปีขาลความรักแช่มชื่นมีความสุขมากๆเลย และความรักคุณจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเหมือนเงินเดือนขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงไปเลยครับผม ความรักคุณจะเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะครับ นี่ครับ สาวๆปีขาลรับรองว่า ปีนี้ท่านได้สละโสดแน่นอน นะครับท่านได้สละโสดแน่นอนครับท่านจะได้แต่งงาน ดูจากรูปเลยครับ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรโอ้โหชีวิตรุ่งโรจน์นี่ครับขึ้นห้องหอได้เลยนะครับทุกคนยินดีกับคุณ นะครับครอบครัวญาติพี่น้องอาจจะเห็นท่านว่า ไม่เคยเห็นท่านมากับหนุ่มที่ไหนเลย นะครับวันนี้จะได้เห็นแล้วครับ หรือว่าไม่เคยเห็นพาสาวเข้ามาในบ้านเลยวันนี้เขาจะได้เห็นแล้วครับนี่ครับคุณจะพาหนุ่มสาวเข้ามาเปิดตัวให้พ่อแม่ได้รู้จักถึงขั้น วิวากันได้เลยนะครับแต่งงานความสุขแช่มชื่นนะเนี่ยครับ และคุณจะได้พึ่งพิงอาศัย นะครับในเดือน กันยายนนะครับ คุณจะได้พึ่งพิงอาศัยครอบครัวของแฟนหรือว่าคุณจะได้พึ่งพิงอาศัยในตัวแฟนคุณทำให้คุณมีความรักที่มั่นคงมากขึ้นทางด้านเรื่องการเงินนะครับคุณจะได้พักพิง นะครับความรักของคุณมีความแข็งแกร่งมากในช่วงนี้ แข็งแกร่งมากๆเลยครับไม่มีใครหักล้างคุณได้ไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวเข้ามาเป็นมือที่3ได้อย่างเด็ดขาดมือที่3จะไม่เข้ามาครับ เพราะว่าชาวปีขาลมีความมั่นคงมากเลยครับนี่ครับ มีตัวเลือกเข้ามามากมายแต่ว่าไม่สนใจเลย ชาวปีขาลรักเดียวใจเดียวนะครับมีความกระปี้กระเป๋าและทุกอย่างจะเริ่มไล่ขึ้นมาดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ นะครับถึงขั้นวิวาห์แต่ว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์ ที่จะต้องรอคอยอะไรบางอย่างนะครับจะต้องมีเกณฑ์และจะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไง กับคนรักคนนี้เพราะว่า จะรู้สึกว่า มีเหตุขึ้นเกิดขึ้นในครอบครัวของเขานะครับ คุณอาจจะเข้าไม่ได้กับใครบางคนในครอบครัวของเขานะครับ จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกนอยหน่อยๆ แต่ไม่ต้องกลัวครับยังไงในเดือนธันวานี้ นี่ครับคุณจะได้รอแน่ รอสมหวังแน่ครับเพราะเดือนธันวานี้คุณจะสมหวัง นี่ครับเก็บเกี่ยวผลผลิตและรอคอยอะไรบางอย่างจากการ ขอเขาแต่งงานก็ได้ครับหรือว่าคุณจะถูกขอแต่งงานรอเขามาขอแต่งงาน รอเขามาขอคุณแต่งงานนะครับ และคุณจะสมหวังดังปรารถนาเลยครับผม ชาวปีขาลช่างมีความสุขอะไรขนาดนี้ นี่ครับ พ่อหมอชอบไพ่ใบนี้นะครับ ใครได้ไพ่ใบนี้ความรักจะรุ่งโรจน์มีความสุขแช่มชื่นมีความสุข เห็นไพ่ไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้โหช่างมีความสุขอะไรขนาดนี้ ถึงขั้น เข้าวิวา ช่างมีความสุขอะไรขนาดนี้ครับชาวปีขาล นะครับ ในปี 2564 เรามาดูเพิ่มอีก3ใบแล้วกันครับ ถามกันไปเลยครับ ว่าคุณจะได้แต่งงานดังสมปรารถนาหรือเปล่ามาดูกันครับพี่กันมาครับ ชาวปีขาลจะได้แต่งงานดังสมปรารถนาไหมครับมาดูกันครับ ไพ่ออกมายังไม่แน่นอนนะครับ จิตใจของคุณไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงจิตใจนะครับใบที่2เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใบที่3เป็นใบเสริม มีเกณฑ์อยู่นะครับได้แต่งงาน มีเกณฑ์นะครับแต่ว่าจะต้องเสียเงินเสียทองแน่นอนอยู่แล้วครับการแต่งงานจะต้องเสียเงินเสียทองแต่ว่าคุณได้แต่งงานนะครับมีเกณฑ์นะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการ จิตใจคุณจะคิดมากนอนไม่หลับเลยมันตื่นเต้นนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับไพ่10ดาบไพ่9ดาบนะครับ บางคนบอกว่าไพ่ดาบขึ้นไม่ดีแน่นอนแต่พ่อหมอบอกเลยครับไพ่นี้เป็นไพ่ดีครับเพราะว่า คุณขอเขาแต่งงานหรือว่าคุณได้แต่งงานขอเขาเป็นแฟน คุณจะได้สมหวังดังปรารถนาเห็นไหมครับ คุณจะได้สมหวังดังปรารถนาเลย แต่ว่าคุณจะคิดมากไงครับคิดมากนอนไม่หลับเพราะไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่บ่งบอกถึงการคิดมากแต่เป็นไพ่ที่ไม่ใช่ไม่ดีครับเพราะจิตใจคุณครับ ไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงจิตใจคุณจะคิดมาก แต่ว่า คุณจะสมหวังดังปรารถนาครับ นี่ครับไพ่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณขอเขาแต่งงานคุณจะสมหวังดังปรารถนาครับแต่ว่า ต้องใจเย็นๆนะครับ นี่ครับเพราะความมั่นคงในความรักของคุณมันรวดเร็วเกินไปครับผมต้องใจเย็นๆความรักมันเกิดภายในปีนี้จริงครับแต่ว่ายังโลเล นี่ครับ โลเลสงสัยนะครับว่าพ่อแม่คุณกับเขาจะเข้ากับคุณได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับเพราะไพ่มันออกมาอย่างนี้ครับแล้วคุณจะได้โลเลเห็นไหมครับยืนอยู่บนเส้นเชือก นะครับถือเหรียญอยู่โลเลสงสัยว่าเรากับเขาเป็นคู่กันหรือเปล่าแต่ความรักมันเกิดขึ้นมารวดเร็วมากครับโอเคครับยังไงชาวปีขาลก็มีความสุขในความรักในปี 2564 มากๆเลยครับ โอเคครับ ขอให้ชาวปีขาลพบกับความรักที่แช่มชื่นมากที่สุดในชีวิต ในปีนี้มีความสุขมากๆทำอะไรก็มีความสุขความรักออกมาดีหมดเลย ไม่มีไม่ดีจะขอแต่งงานจะคิดมากแต่จะสำเร็จแต่ว่าจะมีอุปสรรคแน่นอนครับทุกอย่างเรื่องเงินเรื่องทองทุกอย่างนะครับและจะมีครอบครัวของเขาจะคิด ว่าจะเข้ากับคุณได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับตัวของคุณล่ะครับคุณจะโลเลสงสัย นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ รวยร้อยล้านพันล้านกันไปเลยครับความรักก็ต้องเป็นแบบเศรษฐี ความรักต้องเป็นเศรษฐีนะครับความรักของบางคนไม่เป็นเศรษฐีเปิดขึ้นมาเป็นยาจกไม่ดีเลยครับแต่ความรักของปีขาลน่าจะเป็นเศรษฐีนะครับโอเคครับขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ